อันนี้เป็น ถังลมเลดนะครับ ติดรถกระบะนะครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อัปเดตคันนี้หน่อยนะครับรถก้าวอะไรแต่งนะครับ โอ้โหโดน แสงนี่แบบวิบวับวิบวับเลยนะครับดู มีประกายรุ้งด้วยไหมเนี่ย โอ้สวยมากเลยครับ ดู เอ๊ะมันสีเดียวกันกับรถเสี่ยท็อปไหมหรือว่าคนละสี สีเดียวกันไหมครับผมก็จำไม่ได้เนี่ยมันคล้ายๆกันเลย ไปดูกันหน่อยครับ ฮึบ โอ้ ทีมงานช่างต่อยกทีมมาเลยครับวันนี้ ไปขึ้นไปดูกันหน่อยครับ ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้อันนี้มันห้องอะไรมีประตูด้วย โอ้ มีกุญแจเปิดล็อกด้วยครับนี่
ขาว ขาว
โอ้ ห้องเก็บเงินหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ห้องเชือด
<laughs> ก็มีเหล็กรูแบบนี้นะครับน่าจะไว้ห้อยของ ต้องใส่กระจกใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นกระจกนะครับ ห้องนี้
เขานี่ทำอะไร ขึ้นบันไดมามีบันไดขึ้น
นี่
ก็
อันนี้น่าจะไว้เกาะของครับ
แต่เขานี่เขาทำบันได
รูพวกนี้
พับแป๊บอย่างที่ต่อมาเนี่ยไม่ต้องพับขึ้นหรอกพับแป๊บติดประตูนั่นแหละ
นี่
มือลงมา
มีตรงนี้อีก
ต้องขึ้นมา
อันนี้เป็นชั้นวางของนะครับ โอ้ นี่คือเรียกแผ่นอะไรเนี่ย ลงทุนไม่ใช่น้อยครับคันนี้ ลงทุนระยะยาวนะครับ การแข่งขันก็เยอะนะครับขายอะไรนะครับ
มันมีงานมันไม่ชอบมันของเขา
คนขายเยอะนะครับ
เขาคนเดียวติดเลย
กำไรก็
ติดปุ๊บ ก็จะพา
จะเหลือน้อยครับเพราะว่าคนขายเยอะนะครับขายแพงไม่ได้ครับ
เอาตัวให้ แผ่นมันแปะตัวเล็กมันแปะอย่างข้างบนอ่ะ
ช่างต่อ เอา
ยังไงมันพับมาเลยนะ
ช่างนบก็มาครับวันนี้ โอ้
ไอ้มันพับมาอย่างนี้เลย
นี่ทิ้งงานที่อู่เลยงานทำสีอะไม่ทำเหรอ
พูดแล้วมันไปอยู่ คือไอ้ต้นข้างบนเลย
เรา มันจะ22ไหม
ช่างต่อรับจบ นั่นเขาเรียกแผ่นอะไรนะแผ่นพื้นนั่นนะ
24
ใช่
เนี่ยช่างต่อ
พัดบูด
ฮะ
พัดบูด
พาร์ทวูด
อีก มันไม่
มันได้
23
ไม่หนักเท่าไหร่นะ
มันนี่มันนี่
ตอนนั้นแกไว้แต่เราตอนนั้นเราตอนนั้นมันอยู่เลย
พอ 23
เนี่ยตอนแกเนี่ยวางไปยาง
โอ้
คือ ฝั่งนั้น
ชั้นมีแค่นี้เองช่างต่อ ฮะมีอีกไหม
นะ
ชั้นอะ
แค่นี้นะครับ
แค่นี้
ได้23ครับ
ยาว
นี่ก็คือทางเดิน
ก็ทางไว้เดินเหรอตำแหน่งนี้วางตำแหน่งนี้เลย
ได้ไหม
หรือว่าวางตรงกลาง
ไม่มีแค่นี้เลย
ฮะ
อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลย
มิลได้อยู่
อันนี้มันจะเป็นตะขอ
บน
อันนี้ช่องไว้เดิน
23 2 มิล
อู้ใหญ่นะช่องเดินอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวมันเป็นตะขอนี่
22 9 มิล
ตะขอแขวนลง
อ๋อเป็นตะขอยื่นออกมา
เราแคบมาเลยเนาะ
ใช่ยื่นออกมานี่
กลัวมัน2 มิลใช่ไหมล่ะ
มันก็จะแคบลง
ตีมา
อ๋อเป็นตะขอยื่นออกมา
อีกพอ วัดเลย
อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก พับแล้วก็เจาะ
แล้วเราเอาตะขออยู่ข้างหลังนี่ครับ
ได้23
ไหนเอามาลองดูหน่อยสิ
ได้แล้วมิลได้แล้ว
อันนี้ก็เป็นเหล็กกล่องธรรมดา พื้นนี่ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับเป็นอะไรวูดวูด อะไรวูดวูดนะ
เราตัดยากประมาณนี้
พาร์ทวูด
ทางลบ ลบกับ FC ทำไป
น่าจะเป็น ห้องเก็บ อะไรแพงๆหรือเปล่าตรงเนี้ยห้องเนี้ย
เป็นลบ ไม่ใส่
มีล็อกได้ด้วย
ว้าวดีวะ
โอ้
เอาไปข้างล่าง
ขายทั้งหน้าร้านด้วยแล้วก็ รถด้วยโอ้เอาตังค์เก็บไว้ในหมดเนาะนี่
นี่มีสองอันทั้งหมดเก็บไว้ตรงนี้
ไอ้นี่ก็ขายนะครับนี่1.8 ล้าน ต่อรอง
เอาลงตัด
ชั้นมี1 2 2ชั้นเองนะ โอ้ย2ชั้นน้อยไปหรือเปล่า
พี่ถาม ถามพี่ทำเสียวุฒิดีว่า FC ถามหาช่างนบไหม
ฮะ โอ้
ช่างนบรับจบ
ช่างนบ ทำทุกอย่างเลย ยกลงก่อนยกขึ้นยกลงอยู่นี่แหละ ไอ้นี่ช่างอะไรครับ
ครับ
เนี่ย
ช่างหนุ่มครับ
ช่างหนุ่ม
ครับ
หนุ่มดีเซลไหม ผมไม่ใช่ คนละหนุ่มครับ
ช่างหนุ่ม
เอามาแล้วนี่ของเขาจะแขวนแบบนี้ โอ้ อ๋อแบบนี้ อ๋อนี่ครับ โอ้20 ตันครับ นี่อะไร อันนี้อะไร ฮะ
ตัวมันคืออะไร
น้ำยาขัดอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่โลโก้ 2,000 กว่าเนี่ย โอ้นี่ครับแขวนแบบนี้ครับ นี่ โอ้แขวนได้เยอะเลยนะเนี่ย
ลงมาเอาไปนะลง
ดูครับ
นั่นนี่
ก็คงจะทำบันไดไว้ขึ้นลงนะครับ นั่นก็ขายดีมากเลยนะ ส่งของทั้งวันครับนี่ เขมรก็ส่งครับ เขมรนี่มาสั่งแตรเยอะเลยครับ เอ๊ะทำไมเกไม่เขียนชื่อว่าก้าวอะไรแต่งตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันก็สวยดีนะถ้าเขียนชื่อตรงไปอ่ะ อันนี้แบบโล่งๆเลยอู้ดู เกล็ด มาดูภายในกันหน่อยคันนี้ยังไม่ได้ดูภายในเลย ฮึบ โอ้ภายในนอนได้เลย เป็นตู้เครื่องเสียงครับนั่น อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
ฟังเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะ นู่น
หืม
เรากำลังเอาน้ำนี่ไปใส่
อะไร แตรเนี่ยยังขายดีอันนี้อะไร
ขันวางศพ
อ๋อ ขึ้นไปดูอีก อ๋อนี่วางแตรต่างหากเนี่ย อ๋อ ที่จะวางตรงนี้
ที่หลังนี่
ขายดีมากเนี่ยแตรเนี่ยเขมรซื้อกันเยอะเลยครับ
แล้วมีทั้งอันสั้นอันยาว
อ๋อนี่ ชั้น อันนี้เราจับอะไรยิงดีเบตเอาเลยเหรอหรือยังไง โอ้ แกทำมาเพียบเลยนะ
ได้กี่ชั้น ใส่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยตั้งแต่เลนขึ้นไปเลย
โอ้
ตั้งแต่แนวเลนเลย
อันนี้เสียน้อยเขาออกแบบให้นะครับ อันนี้วางแตรโดยเฉพาะเลยเหรอ
โดยเฉพาะ
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ จริงๆรถ พวกนี้เยอะนะ รถที่ ขนอะไรแต่งขายเยอะนะครับแต่ว่า ไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับคันนี้ใหญ่มากนะครับ12ล้อ จะเป็นคันแรก ของประเทศเลยครับที่ใหญ่ขนาดนี้ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยิงดีเบตเลยครับ ฝั่งนี้คือไม่ได้เปิดเนาะ เปิดได้ฝั่งเดียวเนาะฝั่งนี้ ครับ เปิดไฮดรอลิกวะ นี่ครับ
ไปตั้งแต่
เปิดไฮดรอลิกนี่
ใช่เราเจาะน็อตทะลุรัดเอาเลยไง ตั้งหันข้างหน้าหันฝั่งข้างหน้า เองข้ามทางหลังเอาใช่ไหมล่ะ ข้ามคือเป็นแถวเลย